มะงือก็เงียบกริบเลยค่ะ เห็นมื้อนี้ค่ะ ตัวใหญ่น่าจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เห็นตั้ง ก็มาเลาะสวนเลาะหัวมื้อนี้มีแดดจ้าเลยค่ะ เมื่อวานมืดเบิดมื้อเลย ตกเบิดมื้อนำค่ะ ตกรินแล้วก็หยุดรินแล้วก็หยุดค่ะ แล้วอากาศ ข้าวบ่เป็นเพลี้ยเนาะค่ะ ถ้าครึ้มแล้ว แต่ก็มื้อหลังออกมาก็ขอให้มีแดดจ้าๆ แบบนี้เบิดมื้อนี่ข้าวสิงามค่ะ ต้นแรกมันเฮากินหน่วยมันเบิดแล้วก็ตัดออกเพื่อสิเอาที่มันออกใหม่ค่ะ เบิ่งค่ะ ดอกหลายแฮงเด้อค่ะ เอาปุ๋ยคอกมาใส่นี่บักหุ่ง บ่ฮู้ว่าสิไปไสน้อค่ะ ก็อยู่แต่ในฮั้วในสวนนี่แหละค่ะ เบิ่งดอกอัญชัน ถ้ามื้อนี้แดดออกสิมาเก็บดอกอัญชันตากแห้งค่ะ เพราะว่าหลายแฮงค่ะ ดอกดกแฮงค่ะ อากาศข้างนอกค่ะ ตอนสายๆ ค่ะ พอแดดออกปุ๊บก็สิเห็นใบข้าวมันสาดส่องเข้ามาค่ะ พอมีแสงเนี่ยก็ทุกอย่างก็คือจั่งสิสดชื่นค่ะ สดชื่นหมดเลยค่ะ เพราะว่าแดดสิเฮ็ดให้ข้าวเพลี้ยค่ะ เบิ่งข้าว คนอยู่บ้านก็สิถ่ายแต่ข้าวนี่แหละค่ะ ก็สิถ่ายไป มะงือก็เงียบกริบเลยค่ะ เห็นมื้อนี้ค่ะ ตัวใหญ่น่าจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เห็นตั้ง จะออกมาเรื่อยๆ ค่ะ บักหุ่งเตี้ยข่อย เบิ่ง หน่วยบ่ค่อยใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นออกตอนแลงๆ ค่ะ บ่ได้มีโอกาสไปไส ไปหมู่บ้านก็ได้มาอยู่ภาพสองภาพค่ะ สิเข้ามาเบิ่งค่ะ บ่ฮู้ว่า เบิ่งคุณไก่ก็เคลียร์ เอาฝุ่นเอาเฟืองมาใส่สวนก็เคลียร์ ปลาในสระก็บ่ฮู้ว่าอิหยังคือจั่งหลาย ขึ้นหลายแท้มื้อนี้จ้ะ มันสิสดใสกว่าตอนที่บ่มีแดดเด้อค่ะเพื่อนๆ เบิ่ง เบิ่งข้าว เบิ่งต้นข้าวค่ะ ต้นข้าว ข้าวบ่เป็นเพลี้ยเนาะค่ะ ถ้าครึ้มแล้ว แต่ก็มื้อหลังออกมาก็ขอให้มีแดดจ้าๆ แบบนี้เบิดมื้อนี่ข้าวสิงามค่ะ จ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ประมาณบ่กี่ต้นก็สิได้กินตลอดค่ะ แต่ว่าตัดค่ะ เขาให้ตัด แดดค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างก็สิสดใสค่ะ ถ้าเห็นแดดค่ะ ข่อยก็สิมาเลาะเบิ่งสวนข่อย เมื่อวานมื้อก่อนเอาปุ๋ย สิแอบเบิ่งตอนนกลงโฉบก็บ่ทันค่ะ ก็ไม่ทันค่ะ บ่ฮู้ว่าขึ้นจะได๋ มันคือขึ้นคักแน่แท้บ่นี่ค่ะ เลยคุณไก่เนี่ย เพราะว่าไก่สิออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะค่ะ มีแต่ต้นข้าว มีแต่ป่าข้าว ก็พาแห้งกว่าทุกต้นค่ะ เห็นมาค่ะ ดกมากเลยค่ะ พริกกำลังปลูกไว้ใหม่ๆกับเป็นหน่วยน่าสิเป็นไก่มากินค่ะ เบิ่งคุณไก่กับเคลีย เอาฝุ่นเอาเฟืองมาใส่สวนกับเคลีย ปลาในสระก็บ่ฮู้ว่า อิหยังคือจั่งหลายขึ้นหลายแท้มื้อนี้จ้ะ ก็บ่ฮู้ว่าสิไปไสน้อค่ะก็อยู่แต่ในหัวในสวนนี่แหละค่ะ มะงือก็เงียบกริบเลยค่ะ เห็นมื้อนี้ค่ะ ตัวใหญ่น่าจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เห็นตั้ง ปลาขึ้นหลายแฮงค่ะเพื่อนๆ ปลาเขาเอิ้นว่าปลาขึ้นเนาะ เบิ่ง เขาบ่เป็นเพลี้ยเนาะค่ะ ถ้าครึ้มแล้ว แต่ก็มื้อหลังออกมาก็ขอให้มีแดดจ้าๆแบบนี้เบิดมื้อนี่ข้าวสิงามค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ สิเป็นบางมื้อค่ะบางมื้อก็เงียบ บางมื้อก็เงียบกริบเลยค่ะ เห็นมื้อนี้ค่ะ ตัวใหญ่น่าจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เห็นตั้งแห้งกว่าทุกต้นค่ะ เห็นมาค่ะดกมากเลยค่ะ พริกกำลังปลูกไว้ใหม่ๆกับเป็นหน่วยน่าสิเป็นไก่มากินค่ะ ก็มาเลาะสวนเลาะหัวมื้อนี้มีแดดจ้าเลยค่ะ หมู่บ้านมืดเบิดมือเลยตกเบิดมือน้ำค่ะตกลิ้นแล้วก็หยุดลิ้นแล้วก็หยุดค่ะแล้วอากาศ จ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมมาดูแค่นี้ค่ะคงเตี่ยอีกต้นหนึ่งต้นนั้นก็เป็นหน่วยหลายหน่วยแหละค่ะ เบิ่งกล้วยข่อย ก็สิได้ออกพรรษาอยู่ตี้ค่ะคือเลยคุณไก่เนี่ย เพราะว่าไก่สิออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะค่ะมีแต่ต้นเขามีแต่ป่าเขา ก็พามาดูแค่นี้ค่ะคงเตี่ยอีกต้นหนึ่งต้นนั้นก็เป็นหน่วยหลายหน่วยแหละค่ะ เบิ่งกล้วยข่อย ก็สิได้ออกพรรษาอยู่ตี้ค่ะคือเรื่อยๆจนกว่าเขาสิออกรวงเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ จนกว่าข้าวสิออกรวงค่ะ เบิ่งแดดมื้อนี้แดดมื้อนี้มีแดดค่ะมื้อนี้มีแดดสิแอบเบิ่งต้นนกลงโฉบกับบ่ทันค่ะ ก็ไม่ทันค่ะ บ่ฮู้ว่าขึ้นจะได้มันคือขึ้นคักแน่แท้บ่นี้ค่ะ ว่าสิแอบเบิ่งต้นนกลงโฉบกับบ่ทันค่ะ ก็ไม่ทันค่ะ บ่ฮู้ว่าขึ้นจะได้มันคือขึ้นคักแน่แท้บ่นี้ค่ะ เบิ่งสังเกตเบิ่งเพราะว่าเห็นนกค่ะ นกลงมากินค่ะนกขาว นกขายาวค่ะ ก็เลย ว่าสิเจาะ จ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆค่ะ พามาเลาะสวนอีกแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะ แต่เครือนั้นคือแก่แห้งแล้วค่ะ แก่แห้งแล้วค่ะ ก็สิออกมาเรื่อยๆค่ะ ออกมาเรื่อยๆค่ะ ออกทางโน้นก็มีค่ะ นี่ค่ะ ดอกก็มีค่ะ ดอกก็มีค่ะ ก็นี่ค่ะ แต่เครือนั้นคือแก่แห้งแล้วค่ะ แก่แห้งแล้วค่ะ ก็สิออกมาเรื่อยๆค่ะ ออกมาเรื่อยๆค่ะ ออกทางโน้นก็มีค่ะ ปลาขึ้นหลายแฮงค่ะเพื่อนๆ ปลาเขาเอิ้นว่าปลาขึ้นเนาะ เบิ่งเลยคุณไก่เนี่ย เพราะว่าไก่สิออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะค่ะ มีแต่ต้นข้าว มีแต่ป่าข้าว ก็พามาดูแค่นี้ค่ะ บักฮุ่งเตี้ยอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นก็เป็นหน่วยหลายหน่วยแล้วค่ะ เบิ่งกล้วยข่อย ก็สิได้ออกพรรษาอยู่ติค่ะ คือปลาขึ้นหลายแฮงค่ะเพื่อนๆ ปลาเขาเอิ้นว่าปลาขึ้นเนาะ เบิ่ง จะออกมาเรื่อยๆค่ะ บักฮุ่งเตี้ยข่อย เบิ่ง หน่วยบ่ค่อยใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นออกตอนแลงๆค่ะ สาดส่องเข้ามาค่ะ พอมีแสงเนี่ยก็ทุกอย่างก็คือจั่งสิสดชื่นค่ะ สดชื่นหมดเลยค่ะ เพราะว่าแดดสิเฮ็ดให้ข้าว แต่เช้าๆเลยว่า เอ้ย มื้อนี้คือจั่งปลาขึ้น บ่ได้สังเกต บ่ได้มีโอกาสไปไส ไปหมู่บ้านก็ได้มาอยู่ภาพสองภาพค่ะ สิเข้ามาเบิ่งค่ะ บ่ฮู้ว่าจะออกมาเรื่อยๆค่ะ บักฮุ่งเตี้ยข่อย เบิ่ง หน่วยบ่ค่อยใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นออกตอนแลงๆค่ะ มาดูแค่นี้ค่ะ บักฮุ่งเตี้ยอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นก็เป็นหน่วยหลายหน่วยแล้วค่ะ เบิ่งกล้วยข่อย ก็สิได้ออกพรรษาอยู่ติค่ะ คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆค่ะ พามาเลาะสวนอีกแล้วค่ะ เบิ่งคุณไก่กะเคลียร์ เอาฝุ่นเอาเฟืองมาใส่สวนกะเคลียร์ ปลาในสระก็บ่ฮู้ว่าอิหยังคือจั่งหลาย ขึ้นหลายแท้มื้อนี้จ้ะ สาดส่องเข้ามาค่ะ พอมีแสงเนี่ยก็ทุกอย่างก็คือจั่งสิสดชื่นค่ะ สดชื่นหมดเลยค่ะ เพราะว่าแดดสิเฮ็ดให้ข้าว อากาศข้างนอกค่ะ ตอนสายๆค่ะ พอแดดออกปุ๊บก็สิเห็นใบข้าวเลยคุณไก่เนี่ย เพราะว่าไก่สิออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะค่ะ มีแต่ต้นข้าว มีแต่ป่าข้าว ก็พาแดดขึ้นสูงแล้วค่ะมื้อนี้สายแล้วเด้อจ้า วันนี้สายค่ะ2 โมงประมาณ2 โมงนี่แหละค่ะ เบิ่งมาจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ค่ะ ปุ๋ยคอกมาใส่กะ รู้สึกว่าเพิ่นก็สิงามขึ้นหลายออกหน่วยหลายเกือบทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สิสูงแฮงค่ะ สูงแฮง งามมากค่ะใกล้ๆบ้านเนาะ ก็สิมีปุ๋ยใกล้ๆบ้านออกไปค่ะ ก็ทำให้งามแล้วเบิ่งแสง เบิ่งคุณไก่ก็เคลียร์ เอาฝุ่นเอาเฟืองมาใส่สวนก็เคลียร์ ปลาในสระก็บ่ฮู้ว่า อิหยังคือจั่งหลายขึ้นหลายแท้มื้อนี้จ้ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่ว่าโตบ่ใหญ่ พู้น สิเป็นบางมื้อค่ะ บางมื้อก็เงียบ มาดูแค่นี้ค่ะบักฮุ่งเตี้ยอีกต้นหนึ่งต้นนั้นก็เป็นหน่วยหลายหน่วยแล้วค่ะ เบิ่งกล้วยข่อย ก็สิได้ออกพรรษาอยู่ติค่ะเครือนี่ค่ะ แต่เครือนั้นคือแก่แฮงแล้วค่ะ แก่แฮงแล้วค่ะ ก็สิออกมาเรื่อยๆค่ะ ออกมาเรื่อยๆค่ะ ออก ทางโน้นก็มีค่ะแดดค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างก็สิสดใสค่ะถ้าเห็นแดดค่ะ ข่อยก็สิมาเลาะเบิ่งสวนข่อย เมื่อวานเมื่อก่อนเอาปุ๋ยสิสดใสกว่าตอนที่บ่มีแดดเด้อค่ะเพื่อนๆเบิ่ง ข้าวเบิ่งต้นข้าวค่ะ